ลือชาชห้าพยัคฆ์ครับ ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัดรถขุดคูโบต้าน้ำดื่มซีทรูเวอร์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิสมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติสถานีโทรทัศน์ช่องแปดกฎหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ
แล้วก็ถ้าหากว่าคุณอยากพักผ่อนในบรรยากาศริมชายหาดแบบส่วนตัวชิลๆสบายๆนะครับ ขอเชิญที่ไทยไฟท์โฮเทลครับที่หาดละไมเกาะสมุย เป็นโรงแรมที่ตกแต่งด้วยธีม muaythai แนวคิดสร้างสรรค์ครับการันตีรางวัล Creative Business Award ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ได้จากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์รวมถึงมีการบริการยิมออกกำลังกายแบบ muaythai ครับ การแช่น้ำว่านเพื่อบำรุงผิว แล้วก็มีการนวดผ่อนคลายครับ ติดตามกันได้เลยครับ ไปสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยไฟท์โฮเทล ดอท คอม ครับ หรือว่าทางไทยไฟท์โฮเทล Facebook Fanpage ครับ คู่นี้ก็เป็นคู่ที่สองนะครับในการแข่งขันมวยรอบในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวดูครับว่าทีมภาคกลางครับมุมขาว เรียกว่าตอนนี้นี่ถ้าแพ้นัดนี้นี่อาการโคม่าแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ตามอันดับที่จะเข้าสู่รอบต่อไปเนี่ยอยู่หกแต้มครับ เอาง่ายๆน็อกอีกสักสองครั้งเนี่ยคะแนนจะเสมอได้เลย แล้วดูครับวันนี้ก้าวซาตาหรือเพชรสายฟ้าครับถือว่าแกร่งทั่วแผ่นเลยนะครับเนี่ย จอมลุยจอมแกร่งครับประสบการณ์สูงแต่ว่าเพชรลือชานี่ก็สดนะครับสองไฟต์ในมวยรอบนี่เก็บคนเดียวสี่แต้ม
โอ้มาแล้วครับหมัดหนึ่งสองแล้วเตะซ้ายครับมาเป็นสูตรสำเร็จครับ <laughs> ลูกนี้โดนถีบเสียหลักไปเหมือนกันนะครับสำหรับ ก้าวศาสตราครับ แข้งซ้ายครับเพชรลือชา เพชรลือชารักทุกคนนิวจองหวนคนเดียวกันครับ ซ้ายกับขวา เก๋ากับสดครับดีครับแหม่ออกที่ออกเป็นชุดนะครับมาแบบหนึ่ง สอง สามเพชรลือชา
เพชรสายฟ้าไฟนี้นี่ดูร่างกายดีเลยครับ ลดมารุ่นหกสิบห้านะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเคยต่อยพุ่งมาถึงเจ็ดสิบกิโลกรัมด้วยนะ แล้วหลังๆนี่ร่างกายเริ่มจะกลับมาครับผ่านการชกมาโอ้ทุกเวทีแล้วครับวันนี้ มาในรูปแบบคาดเชือกบ้างครับ ขยับมาแล้วก็นี่ครับแข้งขวา เป็นมวยที่ ต่อยยากครับ เหนียวครับเพราะว่าอย่างนั้น อยู่ที่เพชรลือชานะครับความสด จะบดความเก่าได้ไหมครับแข้งขวาครับอัดไปอีกทีหนึ่ง โยกเข้าไปครับแม่ ต่อยหมัดไม่โดน เพชรลือชาเนี่ยเดี๋ยวซ้ายครับนี่ครับแม่มีต่อยลอดกาดเข้าไป
หมัดหมัดฉวัดเฉวียนไปครับหมัดซ้ายของเพชรลือชา ลูกศิษย์ของเสียชายสุโขทัยนะครับชห้าพยัคฆ์ครับ หมัดหมัดขวาของก้าวศาสตราครับยังไม่โดนนะครับ แข้งซ้ายเพชรลือชาจับได้เกี่ยวได้โต้ขึ้นด้วยแข้งรับนี่ครับจังหวะสุดท้ายครับ เททิ้งไปเลยครับเพชรลือชา
ถือว่าไหวพริบยังดีนะครับจังหวะนี้ แหมมาซ้ายนี่ยังไม่โดน เอาครับมีคืนด้วยแข้งครับแม่แต่ว่า เฉียวก็จับไปนิดนึงครับ ขวาไปโอ้ยโดนหมัด โอ้จังหวะเตะดีว่าสวยแล้วครับแต่ว่าจังหวะโต้หมัดของเพชรลือชาเนี่ยถือว่างดงาม ซ้ายไปครับโอ้เกมนี่ชิงจังหวะแต่ว่าออกกันแบบหนักๆสุดข้อทุกทุกดอกเลยนะครับ นี่ครับอ้าวแข้งขวาบังได้ ขยับเข้าไปต่อยหมัดแล้วแข้งซ้ายอีกทีครับ แล้วก็หมดยกที่หนึ่ง กลับมาดูไฮไลท์กันหน่อยครับจังหวะซ้ายครับของทางด้านเพชรลือชา ออกที่ออกเป็นชุดนะครับนี่ครับ หมัดหนึ่งสอง บางจังหวะนี้ก็มีแข้งด้วยครับส่วนก้าวสาตาครับแม่ ยกแรกเนี่ยถือว่าทำเกมกันได้ดีทั้งคู่เลยนะครับ ยกสองเนี่ยมาดูว่าเกมเนี่ยจะจบแบบไหนถึงน็อกหรือไม่ครับ ทีมภาคกลางเนี่ยก็ต้องส่งกำลังใจกันเยอะเลยครับ เพราะว่าคะแนนเนี่ยไม่กระเตื้องเลยไฟล์นี้นี่ก็ต้องการแต้มครับจะสองแต้มสามแต้มนี่เอาหมดนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยคือแหมแต้มน้อยครับเอา มาครับ สู้กันต่อในยกที่สอง วงในบ้างดูครับความแข็งแรงของก้าวสัตตา
ก้าวสัตตาขยับเข้าไปครับเพชรลือชาเตะซ้ายไว้ก่อนครับหมัดหมัดหมัดพยายามทุบคืนไปครับแหม วงในครับขึ้นคอล็อกได้ พยายามจะแหม พอล็อกปุ๊บ เพชรลือชาแกก็ล็อกคืนเหมือนกันครับจังหวะขึ้นคอหมัดขวาเตะซ้าย จ้วงหมัดมาเตะขวาเจาะล่างก้าวสัตตา เริ่มจะเข้มข้นขึ้นตามลำดับแล้วนะครับ ออกมาออกคืนเถียงมาเถียงไปตลอดครับ แยกมาก่อนแยกมาก่อนครับกรรมการเสมาทิพย์คีรีครับหมัดขวา แล้ววงในครับนี่ครับแม่จังหวะก่อคอจะตีครับแต่ว่าเจอเพชรลือชาครับ แก ตัดล่างกวาดสะอาดไปครับ ศอกสับเข้าไปเพชรลือชา ล็อกคอไว้ก้าวสาตาพยายามจะกระชากกระชากออกมาครับแต่ว่าแหม่ โดนล็อกโดนขวางเอาไว้ครับทำอะไรไม่ถนัดกรรมการจับแยกเดินเข้าหาครับก้าวสาตา
นี่ครับแหมเดินแล้วมีขวานนำทางไปด้วยนะครับ วงในครับใช้ความแข็งแกร่ง นี่จับแล้วซอยตีเข้าไป วงในเริ่มจะเดินเครื่องได้ดีขึ้นครับทางด้านก้าวศาสตรา เดี๋ยวดูว่าจะเป็นชัยชนะแรกของทีมได้หรือไม่นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีหนึ่งแต้มจากการเสมอเอาแล้วครับต่อยหมัดเข้าไปโอ้เริ่มจะโดนบี้ครับเอาฟันศอกมาอีกแต่นิ่งไม่ได้นะครับเพชรลือชาต้องคืนหน่อยแม่มีลูกกระตุกอีกแล้วครับ เหลี่ยมอีกแล้วครับโดนเตือนเลยครับเรื่องของการขัดขาครับอ้าว ช่วงนี้นี่ถือว่าเตือนกัน หลายเวทีนะครับอ่าต่อยมาต่อต่อยหมัดเข้าไป ไม่สนแล้วครับก้าวศาสตราเนี่ยถือว่าเดินเครื่องกำลังได้ที่แล้วครับ เริ่มจะเห็นช่องทางครับนี่ครับ เบียดต่อเนื่องซ้ายซ้ายไม่อยู่แล้วต่อยหมัดเอาแล้วครับแม่เริ่มจะรับเยอะนะครับ โอ้ตั้งแต่ต่อยรายการไทยไฟท์ลีกมาเนี่ยไม่เคยเห็นเพชรลือชาเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เหมือนกันเอาโดนขวาอีกที
โอ้มีหมัดจังหวะสวนนี่แหละครับ อ่า ออกมาน่ากลัวเลยครับหมัดของก้าวศาสตราครับ เพชรลือชารอดักแข้งซ้ายก้าวศาสตราแบกกำปั้นเข้าหาครับพยายามเขี่ยล่าง เดินเข้าหาลำเลียงเกมใหม่หมัดซ้ายหมัดขวามาอีกแล้วโอ้หมัดแกฉกได้แม่นเลยนะครับก้าวศาสตราหมดยกที่สองครับ
กลับมาดูภาพช้าครับจังหวะเดินบุกของก้าวศาสตราครับ ยกที่แล้วนี่เรียกได้ว่าไล่ทุบเลยวงในมีแต่ว่าแหมเจอ ปัดขาครับโดนเตือนไปนะครับทางด้านเพชรลือชา และนี่ครับลัวเข้าไปครับ ถือว่า ยกสองนี่ เดินเกมได้ดีครับ เดินทางมาถึงยกสุดท้ายแล้วนะครับ ในการแข่งขันรายการมวยรอบโอ้โหพี่แสนชัยมาด้วยนะวันนี้แหม
อ้าวแล้วไหนบอกว่าพี่ sudsakorn ต่อยคนเดียว
<laughs> ไม่ได้ต่อยมาดู
อ๋อโทษที
<laughs> โอ้วันนี้นี่มากันเยอะเหลือเกินนะฮะ เรียกว่าเป็นการคืนสู่เหย้าไทยไฟท์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เออพี่พี่ชัยยังต่อยอยู่นะเดี๋ยวติดตามกันได้ครับแปดมิถุนา
อ่ะ ก็ถือว่าหมัดของก้าวสาตาเองนี่ สร้างความกังวลให้เพชรลือชาไม่น้อยครับ แข้งซ้ายมาไหม จับในไว้ก่อนครับ พยายามเหน็บไปครับเข่าของก้าวสาตาครับส่วนเพชรลือชาก็ก็ก็เหน็บคืนตีคืนเหมือนกันนะครับ ขยับเข้าหาครับเจอแข้งซ้ายเจอแข้งซ้ายแต่ว่าหมัดนี่ครับ หมัดของก้าวศาสตราครับแข้งซ้ายก็ของเพชรลือชาครับ ยกสุดท้ายของทั้งคู่นะครับนี่คือมวยรอบ Isuzu Thailand Championship ครับ ใครคว้าแชมป์ก็จะได้เงินแสนนะครับแล้วก็ รถกระบะครับเท่ๆจาก Isuzu ขับกลับบ้านไปหนึ่งคันครับ มวยรอบ Isuzu เองก็ถือว่าเป็น รอบที่ยิ่งใหญ่และก็ยาวนานอีกหนึ่งรอบของเมืองไทยนะครับสำหรับมวยรอบนี้ครับ ขยับเข้าไปครับหมัดขวา พยายามต่อยหมัดนำแล้วก็ปล้ำตีวงในครับสำหรับก้าวศาสตราเพชรลือชารอดักแข้งซ้ายรอดักแข้งซ้ายเจอหมัดของก้าวศาสตราบวกมาก่อนครับ จังหวะระยะประชิดมีมีมีบวกศอกขึ้นเหมือนกันนะครับเพชรลือชา ตีเข้าไปซอยเข้าไปครับก้าวศาสตรา
แหมก็ยังเดินบุกได้ดีนะครับก้าวศาสตรา แหมเพชรลือชาไฟต์นี้มาเน้นเกมตั้งรับมากไปหรือเปล่าครับนี่ครับ ดูว่ามั่นใจครับเพราะว่า ก็เก็บแต้มโกยแต้มไปเยอะครับ เอาครับนี่ครับลุยแหลก มีโต้มาเหมือนกันครับ ก้าวศาสตรานี่ครับเดินต่อ ค่อยๆ ขยับเข้าไปครับ แหมเพชรลือชาก็ ถือว่าด้วยความที่ทีมของเขาเนี่ยนำโด่งเป็นอันดับหนึ่งนะครับเรียกว่ากดดันน้อยกว่าครับ แรงจูงใจน้อยกว่าครับนี่ครับ ก้าวศาสตราบอกว่าทีมของผมนี่เพิ่งมีแต้มเดียวครับต้องเอาให้ได้ครับวันนี้ นี่ครับดูเพชรลือชาก็ แหมเรียกได้ว่าต่อย ประคองตัวนะครับ ไม่เดินใช่ไหมนี่ครับเดี๋ยวก้าวศาสตราเดินเอง น้องไม่เดินเดี๋ยวพี่เอาเองครับ นี่ครับขยับเข้าไป มีอีกไหมครับหมัดขวา แหมก็พยายามจะเอาขาเนี่ยขวางไว้ครับกันเชียงออกมาอีก ใกล้หมดยกแล้วนะครับอาแล้วครับแหมหมดยกสุดท้ายครับ
ขอเสียงเชียร์ดังๆเป็นกำลังใจด้วยครับ
ก็เดี๋ยวมาดูการตัดสินกันนะครับ มีแต้มวันนี้หรือไม่ครับมีแต้มเพิ่มหรือไม่นะครับ เนี่ยก็เดินลุกไล่เข้าไปครับทางด้านก้าวศาสตรา หมัดนำไปก่อนครับหมัดขวา ส่วนใหญ่ก็เกมก็จะดำเนินไปแบบนี้นะครับตั้งแต่ช่วงยกสองแล้วครับ นี่ขวาหลุดครับแหมจะโตก็ยังไม่เต็มครับ เนี่ยหลอกมาแล้วต่อยครับแหมค่อมไป วงในก็ดันแทงเลยนะครับ ถือว่ามีความเก๋ามีความแข็งแกร่งอยู่แล้วครับ
และผลการตัดสินของกรรมการนะครับ and the winner is White Corner เก้าสัตรา from ทีมภาคกลาง เลยทำให้ทีมภาคกลางเพิ่มไปอีก สอง แต้มนะครับ เป็น สาม แต้ม และทีมภาคเหนือในขณะนี้ก็มี สิบสี่ แต้มเท่าเดิมครับ